สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับช่องบ้านบ้านรีวิว by ฮอนเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาอยู่กันที่ตลาดนัดสำโรงใต้นะครับ ก็เคยพามาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่งแต่ครั้งนี้เราจะพามาสำรวจดูว่า ตอนนี้ตลาดนัดสำโรงใต้นะครับ มีร้านอะไรบ้างนะครับ ที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปกันเลยนะครับ มาถึงปุ๊บเราก็เจอเลยนะครับ ร้านแรกเลยร้านคนละครึ่งนะครับ ร้านนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ โอ้ยร้านขนมนี้ก็มีนะครับ คนละครึ่งด้วย เอาไหมเอาอะไรเอ่ย เดี๋ยวเรามาดู สาหร่ายนะครับ อ๋อ อ๋อยี่สิบบาท มีนี่ไงรสดั้งเดิม เอาไหม เอารสดั้งเดิม เอารสดั้งเดิมกับรสปลาหมึก ครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง อันละยี่สิบบาทก็ สองอันสี่สิบ นี่อะไร อันนี้แรง แกงใต้ใช่ไหมครับ ร้านแกงใต้ก็มี โอ้ร้านตรงนี้ก็มีนะครับ คนละครึ่ง คล้ายๆร้านยี่สิบบาท แต่ไม่น่าจะใช่ยี่สิบบาทนะ มี แป้งมีอะไรขายด้วย มีของเล่นเด็กด้วยนะร้านนี้ ไป เดี๋ยวเราเดินกันต่อนะครับ โอ้ร้านผลไม้ก็มีนะครับ
อยากได้นะจ๊ะ อุ้ยมีคนไลฟ์สดด้วย แป๊บซี่เลย
ครับ อันนี้ด้วยนะครับ คนละครึ่งนะครับ ขายผลไม้
ของหวานนะคะเลือกได้เลยค่ะ
นี่ร้านผลไม้คนละครึ่งนะครับ โอ้ร้านไก่ก็เข้าร่วมนะครับ ตรงนี้ โอ้เยอะนะเนี่ย เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ อันนี้ร้านไข่ ปานีนะครับ ก็เข้าร่วมด้วย โอ้ร้านขายผักก็เข้านะครับ ฮะ โอ้ นี่ก็เข้า นี่ร้านขนมจีน คนละครึ่งเหมือนกันนะครับ ร้านนี้ร้านอะไร ร้านนี้ร้าน ร้าน ร้านสลัด แต่ไม่มีป้ายนะ ไม่น่าจะเข้า โอ้ยร้านนี้ ร้านนี้ขึ้นป้ายตัวใหญ่เลยนะครับ คนละครึ่งนะครับ ร้านขายเนื้อ นี่ราคาเนื้อก็ไม่แพงนะ แต่ร้านนี้ผมชอบซื้อเนื้อเศษนี้ไปทำนะ อร่อยมากเลย เวลาต้มแล้วเป็นเอ็นเอ็น โอ้ร้านปลาก็มีนะครับ เข้าร่วมเหมือนกัน อันนี้ร้านส้มตำนะครับ ก็คนละครึ่งเหมือนกัน โอ้ร้านนี้ขายลูกชิ้น ไส้กรอกนะครับ กุนเชียงนี่คนละครึ่ง นี่ร้านนี้ปลา น่าจะร้านเดียวกันนะ ปลาหมึกนะครับปลาหมึกแห้ง พริกแห้งหอมแดงนะครับ คนละครึ่งเหมือนกัน โอ้ร้านนี้ร้าน เบทาโก นะครับรับโครงการคนละครึ่งด้วย มีราคาหน้าร้านชัดเจนเลย
เออเออเออ ไป สี่ สอง
อันนี้ร้านข้าวสาร ร้านข้าวสารก็น่าจะเข้าโครงการคนละครึ่งเหมือนกันนะ นี่ป้ายโครงการคนละครึ่งครับ อันนี้ดูราคาข้าว ข้าวมาบุญครองโลละสามสิบบาท อยากได้อะไร
นี่ไก่แล้วก็อะไร
อะไรผักดอง
แล้วก็สาหร่าย
ร้านนี้ก็เข้าร่วมป้ายเบอร์เริ่มเหมือนกันครับ เป็นร้านขายกุ้งปลาหมึก เฮ้ย นี่นะครับ ร้านนี้ก็เข้าร่วมเหมือนกัน เป็นกระเป๋า ของผู้หญิง ไม่ใช่กระเป๋าอย่างเดียวนะ ขนมก็มี อันนี้ร้านขนมหวานนะ ลอดช่องใบเตยชุดละยี่สิบบาท ก็เข้าร่วมโครงการเหมือนกัน ก็ทำไมคนมุง ร้านนี้ทำไมคนมุงกันเนี่ย
พ่อระวัง
อ๋อ คนละครึ่งเหรอ
ระวัง
อ่า อ๋อ
แม่
เอาไหม
โล
เดี๋ยวก็ตอนนี้สนใจนี่นะครับ เคฟ เย็นโรนะครับ ชิ้นละสิบบาท รับคนละครึ่งด้วย อันนี้ อันนี้ อันนี้คือหนึ่งชิ้นนะครับ หนึ่งชิ้นคือแบ่งครึ่งเป็นหนึ่งชิ้น ถ้าอันนี้อันเต็มๆก็ยี่สิบบาท เอาอะไรนะ เอา เอาอันนี้ บลูเบอรี่ อะไรนะ ส้ม ส้ม ใบเตย แล้วก็ เอาอะไรอีกอันหนึ่ง
พ่อขอเอาอันนี้ได้ไหม
วานิลานี่ไหม
เนี่ยเอาเนี่ย
เอา เอาบราวนี่ นะครับ โอ้โห นิ่มๆ ครับ ได้มาแล้วนะครับ อ้าว คนถือของอ้าว เท่ากับตอนนี้เราใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้ว
สาม
กี่อันละ
หนึ่ง
อันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ก็ยี่สิบบาท เราใช้สิทธิ์คนละครึ่งไปแล้วสี่สิบบาทนะครับ เรายังได้อีกร้อยห้าร้อยสิบบาท
สตรอเบอรี่
อืม โอ้ยร้านผลไม้ร้านนี้ก็รับสิทธิ์คนละครึ่งเหมือนกันนะครับ องุ่น องุ่นสวยมากเลย แดงๆเลย ไซส์เม็ด กิโลละหนึ่งร้อย เฮ้ย เจอร้านไข่อีกแล้ว ร้านไข่ก็เข้าเหมือนกัน โอ้ ไก่อบโอ่ง ไก่อบโอ่งครับ ห้าสิบบาท รับคนละครึ่งเหมือนกัน นี่สำหรับใครชอบกินไก่อบโอ่งเนาะไป เดี๋ยวมาดูช่องนี้ต่อ ช่องนี้ก็เป็นร้านผลไม้เลยร้านแรก ร้านนี้รับคนละครึ่งนะครับ ช่วงนี้ลำไยเริ่มออกมาแล้วนะฮะ กับส้ม ราคาก็ถือว่าถูกแล้วนะครับ ส้มโลละสี่สิบห้าสิบอันนี้ก็ร้านขายเนื้อ รับคนละครึ่ง โอ้ร้านเป็ด ไก่ต้มน้ำปลาเป็ดพะโล้นะครับ รับคนละครึ่งเหมือนกัน ร้านนี้ก็คนละครึ่ง เอ้ย เอา ผลไม้นี่ดีกว่า คนละครึ่ง
คนละครึ่งได้
ถุงเท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบบาทจ้า
สี่สิบบาท
อะไรอ่ะ
แคนตาลูปลูก
ครึ่งกิโลอะครับ
ครึ่งกิโลห้าสิบจ้านั้นสี่ขีดจ้า
เหรอ เหรอ งั้นเอา
เอาครึ่งโลเหรอคะ
เอาสี่สิบนี้ก็ได้
อ่า
เอาสี่สิบ
แคนตาลูป
นี่สี่สิบบาทนะครับ จะใช้สิทธิ์ ตายยาไป ต่อไปเป็นร้านขายกับข้าวนะครับ คนละครึ่งเหมือนกัน นี่ร้านขนมหวานป้าน้อยนะครับ ก็รับคนละครึ่งเหมือนกันเลย นี่ร้านดาวหมูกระทะ นี่ก็รับเหมือนกันนะครับ ร้านกับข้าวแกงถุง สองฝั่งเลย โอ้ร้านนี้ร้านขายหมูก็รับคนละครึ่ง นี่หรือใครเดินตลาดแล้วคอแห้งนะครับ อยากกินน้ำ ก็มีร้านน้ำปั่น นะครับ น้ำร้านผลไม้ ร้านนี้ก็คนละครึ่งเหมือนกัน
จะหาเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ร้านขายของกิฟต์ช็อป ก็มี ตอนนั้นผมมาซื้อแก้วเยติร้านนี้นะ โอ้ นี่ แก้วเยติคนละครึ่ง อันนี้ร้านขนมเปียกปูนกะทิสด ร้านนี้ก็รับเหมือนกัน นี่ร้านคนละครึ่งร้านอาหารทะเลเนาะ มีกุ้งมีปู กิโลสามร้อย โอ้ร้านคน อันนี้ก็รับคนละครึ่งแล้ว ร้านสลัดก็รับนะครับ คนละครึ่ง ก็หมดแล้วนะครับ เป็นไงกันบ้าง สำหรับการพาเดินทัวร์ร้านคนละครึ่งที่ตลาดนัดสำโรงใต้นะครับ ก็หากชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดถูกใจและกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ บ้านบ้านรีวิวบายฮอนเองครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย สวัสดีครับ